สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย งวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ แล้วก็พี่พี่ เอฟ ซี ที่เคยเข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกๆเม้นต์แล้วก็ทุกๆไลค์ด้วยนะคะสำหรับ เอ่อกำลังแรงใจเนาะที่มาส่งให้สาวออนนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะหวยฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะก่อนไปรับชมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแล้วค่อยตามเนาะ สำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้หลุดไปนะคะ ให้รูดวิ่งที่ห้านะคะ ก็หลุดไปเนาะไม่เข้านะคะ สำหรับวันนี้ก็มารับชมกันต่อนะคะ ก็ขอให้แนวทางวันนี้เข้าทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ วันนี้นะคะให้ เด่นที่ห้านะคะ แล้วก็ เด่นที่เก้านะคะ วิ่งรูดวันนี้นะคะ วิ่งรูดที่เก้านะคะ ถ้าพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้เนาะ วิ่งรูดเม็ดเดียวเก้านะคะ ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ แนวทางวันนี้เนาะเมื่อวานนี้หลุดวันนี้ขอให้เข้านะคะ เก้าเจ็ดสำหรับตัวที่ชอบนะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้อีกทีนะคะ ตารางก็จะมีเก้ามีห้า มีหกมีแปด มีศูนย์ มีหนึ่งนะคะ ตัวเด่นก็เด่นที่เก้าแล้วก็ห้านะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะ ในสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ ก็จะเป็น เก้าห้า เก้าหก เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าแปดนะคะ กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ สาวออนไปโดนโทรศัพท์เนาะมันหมุนเนาะ แล้วก็เก้าสี่นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ กับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวฮานอยวันนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบหลักเก้านะคะ ก็สามารถเอาห้าไปวิ่งรูดแทนได้นะคะ ไม่งั้นก็ลองจับเลขตารางไปพิจารณาได้นะคะ ไปจับคู่ใส่กับตัวเลขที่พี่ๆ เอฟ ซี มีในใจได้นะคะ ก่อนออกไปนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆ ที่สาวโอนได้ลงให้นะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ